จะให้แปรง หรือว่าให้แปรงฟัน
อืม ถู
ทำไมแปรงมันใหญ่ขนาดนี้
นี่ทำอย่างนี้สิอย่างนี้จับไว้อย่างนี้แล้วก็จุ่มแปรงใช่ไหมแล้วก็ถูนี้ ถูไปข้างๆนี้ ลองดู เดี๋ยวจะให้ดาจับ
จ้ามันมองไม่เห็นอ่ะ
อ่ะ เบาๆเบาๆไม่ต้องแรงเออ ถูรอบ
ลูกทำอะไรอ่ะลูก แปรงฟันให้เต่าเหรอ
ไม่ใช่แปรงกระโดด
ไปกระดอง ทำความสะอาดเหรอลูกโอ
ๆตรงท้องเหรอตรงท้อง
้ เอาตรงท้องหน่อยตรงท้อง
จักรจีจักรจี
โอ้ยมันจักกะจีแล้วเนี่ยดูมันดิ
ถูเนี่ยถูอย่างนี้ดู
อ๋อ
โอ้ยมันจักกะจีเนาะมันขยับขาขยับแขนนี่เลย
ที่เล่นไข่อะไร
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
เอาของกินไข่ต้ม
อันนี้ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อันนี้ไข่ดาว
ไข่ดาว
อันนี้ไข่เจียว
ใช่
ไข่เจียว
ไข่เจียวเด็ดสุด
ตอนแรกจำไม่ได้ตอนนี้เริ่มจำได้แล้วเนี่ยตัวนี้เก่งมาก มันจะชอบแบบสู้สู้ เนี่ยดูขานี่นะดูนะ ดึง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 
ดูมือมันดิเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ไก่ชอบแกล้งมันเอามาตรงก้นมันอย่างเงี้ย เมื่อวันก่อนขี้ใส่เลย